เจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคทออกมาตอบกลับบทประธานสัมภาษณ์ของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกในประเด็นการเหยียดผิวพระโอรส โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคทได้ทรงปรากฏพระองค์เป็นครั้งแรก หลังจากมีข่าวสะเทือนราชวงศ์อังกฤษ พวกเราไม่ใช่ครอบครัวเหยียดผิว เจ้าชายวิลเลียมมีรับสั่งกับผู้สื่อข่าว และเมื่อมีคนถามพระองค์ได้ทรงติดต่อกับเจ้าชายแฮร์รี่บ้างหรือไม่ เจ้าชายวิลเลียมมีรับสั่งว่า ไม่ ผมยังไม่ได้คุยกับเขา แต่ผมว่าจะคุย ก่อนหน้านี้ สำนักพระราชวังบักกิงแฮม ออกแถลงการตอบกลับบทสัมภาษณ์ของเจ้าชายแฮร์รี่ และเมแกนมาร์เคิล ซึ่งดัชเชสเมแกนอ้างว่าเจ้าชายแฮร์รี่บอกกับเธอเกี่ยวกับบทสนทนาที่สมาชิกราชวงศ์มีความกังวลเรื่องสีผิวของอาชี โดยแถลงการมีเนื้อหาว่าทั้งครอบครัวของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง รู้สึกเศร้าที่ได้รับรู้ความรู้สึกต่างๆของแฮร์รี่และเมแกนเมื่อปีที่ผ่านมา ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเหยียดผิวที่เราเป็นห่วง รวมถึงข้อความต่างๆที่ได้เอ่ยมาจะเอามาทบทวนและพูดคุยกับครอบครัวเป็นการส่วนตัว ทั้งแฮร์รี่ เมแกน และอาชียังเป็นที่รักของครอบครัวเสมอ จบ การปรากฏพระองค์ครั้งแรกในสัปดาห์นี้ ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เสด็จไปยังสกูล ยี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่สแตรทฟอร์ด เพื่อเปิดตัวโรงเรียนมัธยมศึกษาส่งเสริมสุขภาพจิตในพระดำริของดัชเชสเคทในปี สองพันสิบแปด ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าว Hello Thailand ค่ะ